สุดยอดเลยเนาะเจ้าของรถจกนี่ มาเกือบบ่ทันพี่น้องเลย สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้กะมาหัวมาสวนคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งรถเพิ่นกำลังบุกเบิกดินเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทางรถเพิ่นกะ อ่ามาฮอดตอนช่วงแลงๆเนาะมื้อนี้กะสิอัปเดต อ่าวิถีชีวิตของครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นกะวางแผนให้ลูกเนาะเพิ่นกะสิจกเป็นหนองสระแล้วก็เป็น อ่าสวน ตอนนี้ก็ใส่รถจกในการปรับพื้นที่ซะก่อนเนาะ สารพรก็ตั้งใจไว้กับบ่าวรันเนาะก็อยาก อ่าเฮ็ดสวน สุดยอดเลยเนาะเจ้าของรถจกนี่ มาเกือบบ่ทันพี่น้องเลย โอ้ แจ๋วอหลีนี่ ผักอหลีพี่น้องเลย ต้นไม้บักใหญ่เนาะบ่ได้ย่านจักดีเลย บูอาอามาเนาะ เพิ่นบอกว่าเก็บกวาดพื้นที่ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็จึงค่อย อ่าจกน้องให้อีกเทื่อนึง ช่วงนี้ก็พอดีอากาศร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศลาวเนาะอยู่ฝั่งสะหวันนะเขตมื้อนี้สี่สิบเอ็ดองศาเนาะ ว้าพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะเพิ่นว่าตอนนี้หยุดพักสักก่อนพี่น้อง ไปเดี๋ยวสารลำพรสิพาพี่น้องไปเบิ่งพื้นที่ที่เราจะเฮ็ดเนาะว่า อ่ากว้างยาวส่ำใด อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของ อ่าครอบครัวเนาะแล้วก็สาวลำพรกับบ่รันเนี่ยเนาะเพราะว่าเราเองก็บ่ได้ อ่ามีอาชีพอื่นพี่น้องเลยก็มีแต่ว่า อ่าอาชีพหลักๆก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะคือพี่น้องฮู้กันดีหั้นแหละ ก็เลยว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย โดยเนาะตอนนี้ก็สิดึง อ่าเสือกแมทเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยลวงกว้างลวงยาวเท่าใดเนาะ เบิ่งพื้นที่ซะก่อน อ้ายโซนน่ะเป็นหนทางได้บ่ได้เอากว้างฮอดขนาดนั้น แม่นจงหนทางลงไปลุมพร้อม โดยยับมาอีก โดย มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นดุดน้องพี่น้องเอ้ย ป้าหน้าแหละหน้ากำเนาะ สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง มาเบิ่งพื้นที่เพิ่นดุดน้องพี่น้อง กะตั้งใจไว้สิปลูกต้นมะพร้าวเนาะแล้วก็ปลูก อ่าผักมีซีส้มนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เป็นอุดมการณ์ของพ่อแม่ เพิ่นมักเนาะเฮากะ อ่า เฮ็ดตามเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตั้งใจอยากเฮ็ดให้ให้ลูกเนาะตั้งสาวลำพรกับบอลันกะ อ่าโอเคเนาะพากัน อ่าตกลงกันว่าสิเฮ็ดพื้นที่ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าบอนที่สาวลำพรยืนอยู่นี่เนาะ อ่าพื้นที่นี้เลย มันก็สิเป็นดินที่ว่า อ่าค่อนข้างโน่นแน่เนาะกับบ่ฮู้ว่าสิปลูกหยังได้พี่น้องกะ อ่าเอาซ้ำที่เฮามีนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็นโซนอ่าฟังเบื้องนี้เนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยว ยับกล้องก่อนพี่น้องเลยหันกล้องก่อนเนาะ เป็นโซนฝั่งเบื้องนี้ก็จะเป็นไหนาเนาะ และก็กงกันขามกับไหนาเฮากะสิพากันเฮ็ดอ่าสวนพี่น้องเลย โอเคเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป อ่าเลาะเบิ่งพื้นที่ที่เฮาจะเฮ็ดก่อน เมื่อนี้ก็อากาศร้อนร้อนพี่น้องเลย ทางรถเพิ่นก็ขึ้นไปพักผ่อนอยู่โซนเทิงก่อนเนาะ อยู่ฝากเบิ่งเทิงก่อนเพิ่นก็ได้ เดินทางมาแต่ไกล อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สารลำพร อ่าสิเฮ็ดเป็นสวนเนาะกะสิพากันเลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่แหละพี่น้อง เพื่อว่าพี่น้องอ่า เอฟ ซี เนาะอยากมาหลิ่นมาเที่ยวสวน กะสิเลี้ยงปลาไว้ถ่าพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นพื้นที่ตัวนี้แหละเนาะโซนเบื้องลุ่มที่ว่าเป็นหนองซาหันกะ ที่ว่าพ่อเพิ่นจกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะเฮาก็ปลูกมันใส่พี่น้อง ปลูกมันใส่กับบ่ฮู้ว่า อันตายระบ่หรือว่าจังใดเนาะหรือว่าติดระบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าตั้งแต่มือปลูกเนาะฝนกับบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีนี้แบบค่อนข้างแห้งแล้งแน่น้อยนึง คือว่าหั่นแหละยังบ่ฮอดฤดูฝนเนาะแต่ว่าเฮาก็ขยันก่อน ดูก่อนฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งสวนมันสะก่อนว่าเกิดอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะ ตอนนี้ก็ ค่ำเติบเลยเด้อพี่น้องหกโมงกว่าๆแล้วเนาะ ก็ถือว่าบ่มีแสงแดดแล้ว ก็เลยว่า สบายเลยเนาะ เฮาก็อาศัยคันคูในการปลูก คันหนอง จังใดเนาะมันเฮาพี่น้องเลย บ่มีคนหดน้ำพี่น้องฝนกับบ่ตกเนาะบ่ขึ้นซ้ำ โอ้ยปลูกเสียแห้งล่าเนาะ น้องกับพี่น้องเลย ตั้งแต่จกน้องมานี่หากเอาฝนตกใส่เทือหนึ่งเนาะ ตกใส่กับพอดีดินซุ่ม ฮอดบ่มีฮอดน้ำค้างซ้ำ จังใดเนาะ อยู่ฝั่งสวรรค์เขตนี่ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเลย พี่น้องอยู่หม่องใดแจใดเนาะกะคอมเมนต์มาหลินน้ำกันเด้อพี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะอากาศเป็นจังใด อยู่สวรรค์เขตนี่แบบฮ้อนแห้งเนาะ ฮ้อนจนแบบ อ่าสี่สิบสี่สิบเอ็ดองศาเนาะแต่ละมื้อ ฮ้อนแล้วก็รวมทั้งแสงแดดแบบอึกกระทึกเลยพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็บ่มีฮอดลมพัดเนาะ ใครแต่ว่ามาให้มานามาหัวมาสวน เพราะว่าอ่าเย็นแน่เนาะ สารพรก็เลย อ่าตั้งใจไว้ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพราะว่ายัง ก็อิงใส่วิถีชีวิตครอบครัวแน่เนาะแล้วก็ อ่าสวนมันก็เป็นบอน
ตอนนี้
ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแรงแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาให้มานามาหัวมาสวนคือเก่าเด้อพี่น้องคันว่ามื้อใด อ่าบ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่เฮือน อ่าเฮ็ดเวียกในครอบครัวสาวลำพรกะ บ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคันว่า พี่น้องท่านใดที่ว่าคิดฮอดคิดถึงกะเขามาเบิ่งมาชมเนี่ยเด้อพี่น้องเขามาให้กำลังใจคือเก่าเนี่ยเด้อเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เวียกที่สาวลำพรเฮ็ดเนาะเวียกหลักๆก็คือ อ่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เป็นพื้นฐาน ชีวิตของครอบครัวเนาะ เบิ่งก็คือ อ่ามีสาระและก็บ่มีสาระเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเฮา อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิถ่ายเก็บไว้พี่น้องเลยถ่ายเก็บไว้ อ่าถ่ายเก็บไว้เบิ่งเนาะ <laughs> ถ่ายเก็บไว้เบิ่ง ถ่ายเก็บไว้เบิ่งแด แล้วก็ถ่ายให้ หลายๆท่านเนาะที่ว่ามี อ่าแนวคิดเนาะหรือว่ามีเป้าหมายอยากเฮ็ดคือเฮา ก็ อ่าลงมือเฮ็ด เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ ลงมือเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย อ่าปีนี้ได้น้องหนึ่งเนาะปีหน้าเอาอีกน้องหนึ่งก็กลายเป็นสองน้องแล้วเนาะ เฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าสาวลำพรเองกะ อ่าหากะเริ่มสร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ยว่าเรื่อง อ่าเงินทุนเนาะหรือว่าอีหยังต่างๆ ปัจจัยอีหยังต่างๆเฮากับบ่มีหลาย คือสาวลำพรก็ยังได้พึ่งพาอาศัยอ่าพ่อกับแม่เนาะ พ่อกับแม่แล้วก็ซอยกันทางบ่อลั่นแล้วก็สาวลำพรเนาะ อ่าซอยกันคือปีนี้เฮากะสีพากันเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนสะกอนพี่น้องเอ้ย ปีหน้าก็จังค่อยว่ากันใหม่เนาะ คือสาวลำพรนี่ก็อยู่อ่าอยู่บ้านเนาะอยู่เฮือน คือทางบ่อลั่นเพิ่นก็ไปต่างแขวงเนาะเพิ่นก็ไป อ่าเวียกไปงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบของไผของเราเนาะ อ่ะโอเค พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย ในการสร้างชีวิตใหม่เนาะในการ อ่าเริ่มเนาะในการเริ่มต้นของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี